โอเคครับ ซึ่งผมก็ได้เข้าห้องใหม่ เมื่อกี้เสียงเกมมันหายนะในเซิร์ฟนั้น ผมเลยเข้าเซิร์ฟนี้แทน ดูว่าเซิร์ฟนี้ก็ยัง ping อีกอยู่นะทุกคน โอ้โห ping จัดเลย โอเค ไม่มีอะไร เซิร์ฟนี้ก็ยัง ping นะทุกคน เอ้า แล้วผมก็ตาย ผมว่าน่าจะ ping แล้วเหรอเซิร์ฟนี้ โอเค เซิร์ฟใหม่ครับ โอเคครับ ซึ่งผมก็ได้ไปหาเซิร์ฟใหม่มานะทุกคน ดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้จะไม่ ping สักเท่าไหร่นะ ถ้า ping ผมก็จะสำรวจให้ครบแล้วกันนะ ทำไมมันโล่งจังวะเซิร์ฟนี้ทุกคน โอเค ตรงนี้มีมอไซค์นะทุกคน โอเค เราสามารถขับไปได้ครับ มันก็มีมุมมองให้เราปรับอย่างอื่นด้วยนะทุกคน โอเค ผมว่า map นี้มันโล่งผิดปกติว่ะ เหมือนว่าทุกคนบนเกาะนี้ไม่มี ว่ายังไงนะ โอเค ผมจะ นี่ครับ มีคนอยู่ตรงนี้อยู่ โอเค ผมจะเดินสำรวจเลยแล้วกันนะ เราสามารถรับภารกิจจากเขาได้นะ หรือสมัครเป็นนะ โอเค ผมมีเงินอยู่ 1,000 ครับ ถ้าส่งพิซซ่านี้ผมก็ส่งได้นะ เราสามารถ ตัวแรกคือ จะเป็นพวกซื้อของนะทุกคนนะ โอเค ผมซื้อหมดเลยแล้วกัน มีอันเดียว มีอย่างละอันเอง โอเค ตัวที่2น่าจะเป็นการปล้นเขานะ โอเค ผมจะไม่ขอลองแล้วกัน โอเคครับ ไปกัน ไปดูแถวแถวลานเครื่องบินแล้วกัน ผมติดดาวเหรอ เชี่ย ผมจะตัดไปตรงที่ผมถึงลานเครื่องบินแล้วกันนะทุกคน โอเคครับ ซึ่งผมก็ได้มาถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะ ผมว่าจะไปหาดูว่ามีเครื่องบินไหมนะ ที่ขับได้นะครับทุกคน เอาลงดีกว่า ผมว่า มันจะมีเครื่องบินหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ที่เราสามารถขับได้อยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงนั้นนะ น่ะทุกคน มันจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ให้ขับได้นะ ผมน่าจะเลือก map ผิดว่ะทุกคน เพราะว่า map นี้มันไม่มีคนเลย มันโล่ง มันไม่มีแม้กระทั่งบอทนะครับทุกคน โอ้ ผมว่าผมน่าจะเลือก map มาผิดนะ ประตูไหมเนี่ย สามารถเปิดได้ไหม ไม่ได้แล้ว โอเค นี่ครับ นี่คือเฮลิคอปเตอร์นะทุกคน สามารถขับได้เลย โอเค ผมว่าขับเป็นมุมมองแบบนี้ดีกว่า น่าจะง่ายกว่านะ โอเคครับ ซึ่งจากการขับเฮลิคอปเตอร์แล้วนะ ไม่มีคนเลยอะ บนแผนที่นี้ โอเค บาง map มันก็จะแตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะหา map ที่เห็นคนมาให้ดูกันแล้วกันนะครับ โอเค ตัดไปกันเลยยาวๆ โอเคครับ เหมือนผมจะเข้ามาใน map นี้แล้วเห็นผู้คนนะ โอเค นี่นะทุกคน ก็จะมีบอทเดินนะทุกคนนะ ก็แบบนี้ มีบอทเดิน เราสามารถไปทำ quest เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไปสมัครงานได้นะครับ ก็จะมีที่ร้านรับซื้อปืนรับ พวกถ้าเราเจอปืนนะทุกคนเข้าใจไหม เจอปืน แล้ว คิดว่าเราไม่อยากใช้อะเราก็เอามาที่ร้านขายปืนเพื่อขายให้เขานะทุกคน นี่ดูดิศพเกลื่อนมีชุดเกลื่อนเลยนะ เราจะไปหาศพสักศพเฮ้ยตรงนั้นมีศพเหรอ โอเคครับเราจะไปดูกันก่อนนะ นี่ศพเต็มเลย ผมว่าของน่าจะเยอะนะ โอเค ของน่าจะเยอะ นี่มีนี่ด้วย หวังว่าไอ้นี่มันคงไม่ใช่คนใช่ไหม ถ้ามันเป็นคนนี่ผมต้องตายแน่ นี่ครับเราได้ของมาแล้วนะ นี่ครับได้พวก โคเคนแล้วก็ปืนนะทุกคนนะ นี่ครับปืนมีศูนย์นัดเราอาจจะไม่อยากใช้โอ้โหดูดิ คน บวกกันขนาดไหนฆ่ากันเลย กันไปครับ เฮ้ยเหมือนเขามีมีด ตรงนี้ครับโอเค เราจะตัดแม็กเก็บศพครับ อย่าดี นี่ครับพวกบัตรแดงนี่บัตรแดงบัตรฟ้าเพื่อเข้าร้านปืนนะทุกคนมีกระเป๋าด้วย เราจะใส่กระเป๋าก่อนแล้วกัน นะเพื่อ ไม่ใช่ drop จะไป drop ทำไม นี่สวมใส่ไปนะทุกคน เฮ้ยมันเป็นกระเป๋าหรือเสื้อเกราะ น่าจะเป็นกระเป๋าโอเค นะซึ่ง นี่ครับนี่คืออาจจะเป็นร้านรับซื้อไหมผมต้องเข้าไปดูนะ ว่าเขาจะรับซื้อจริงไหมนะทุกคน น่าจะรับซื้อหรอกเพราะว่ามันมี ปืนอะไรด้วยนะ อันนี้ โอเค นี่ครับเราสามารถ มาขายให้เขาได้นะ อะไรไหมเขาไม่รับ no เขารับนี่ไหม เขารับนะครับโอเค ได้มา50 กว่าบาทนะ นี่เอาใครล็อกกุญแจตำรวจวะ โอเคครับเราช่วยตำรวจดีกว่า โอเคครับเฮ้ย ถ้ากดผิดนี่คือเกมนี้ชิบหายเลยนะทุกคนนะ นี่ครับเราสามารถซื้อเลื่อยซื้อขวานซื้ออะไรได้ มาเชเต้ไว้ป้องกันตัวดีกว่าวะครับ โอเคนะผมจะเอาสักหนึ่งอันแล้วกัน โอเคหนึ่งอันนะ ไว้ป้องกันตัวก่อน เฮ้ยมีรถตำรวจมาได้ไงวะ โอเคมาเชเต้นะ มาถือหน่อย ไม่ได้วะ เราไม่มีใบขับขี่นะผมไม่อยากขับรถเถื่อน นะทุกคน โอเค นี่ก็คือ การลากมาใส่ช่อง2นะโอเค ช่อง2ครับ นี่มาเชเต้ ส่วนเรื่องปืนนี่เราก็สามารถเอาได้นะทุกคนนะ เก็บก่อนดีกว่า นี่ครับมีกระสุน นะครับ โอเค แล้วก็ เราสามารถปล้นร้าน ปืนได้ด้วยนะทุกคนนะ โอเคครับ เกมนี้มันเถื่อนนะ ผมจะเดินไปที่ร้านปืนนะ frame rate ร่วงมากทุกคน เครื่องนี้ร้อนอย่างไวเลยนะทุกคน โอเคครับ ผมจะ ไปร้านปืน ไปสักแห่งนะ มันมีตำรวจใช้ปืนสไนด้วย โอเคเขา นี่นะครับ ร้านปืนก็จะเป็นประมาณนี้นะ เราสามารถแบบ ขายปืนให้เขาได้นะ ขายไปครับ ได้เงินมาอยู่ครับ เขาไม่รับซื้อปืนก๊อกว่ะ เขาไม่รับครับ แต่พวงกุญแจนี่เขาเอาไม่เอาครับ ได้มา 51 เหรียญก็ถือว่าดีครับ แล้วนี่ครับตู้ธนาคารนะ เราสามารถฝากเงินได้นะ ผมจะ ฝากให้หมดเลย นี่ครับ ผมฝากไปแล้วนะ เวลาถอนก็ ถอน แบบมีอีกข้างนึงนะ สงสัยเกมจะบั๊กอยู่ครับ ก็เลยถอนอะไรไม่ได้นะ นี่โลกหยุดหมดเลยทุกคน เกมน่าจะบั๊กอยู่นะทุกคนนะ โอเคครับ ก็ สำหรับเกมนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกัน ใครชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามให้ผมแค่นั้นก็พอใจแล้ว โอเค บ๊ายบายครับ